สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับช่วงเย็นนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับช่วงเย็นนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำวันที่ 11 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หวยลาวพัฒนา ให้ทุกคนติดรูดเบิ้ลนะคะ กันตองนะคะ วันนี้แอดให้รูด2นะคะ เจาะเม็ดเดียว 21 ค่ะ หวยลาวพัฒนารูดเบิ้ลรูด2 เจาะ 21 นะคะ สำหรับเย็นนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ